สวัสดีนะครับ หลังจากเมื่อวานผมได้ปูพื้นบริเวณตรงนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาเริ่มทำสีครับ แต่ก่อนเริ่มทำสีเนี่ยเราควรที่จะทำความสะอาดพื้นที่ที่เราจะทาสีตรงนี้ก่อน แล้วก็เป่าเศษฝุ่นอะไรต่างๆเนี่ยออกให้หมดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสีที่ผมจะใช้ในวันนี้กันนะครับ ว่ามีสีอะไรบ้างนะครับ ตัวแรกเลยนะ ตัวเดิมก็คือตัวสีรองพื้นครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว ซี พี ห้าร้อย ของ Woodtect นะครับ ตัวเดิมนะครับก็อันเดิมเลยนะครับ ใช้ไม่เยอะนะ เพราะวันนี้ทารอบเดียว แล้วก็วันนี้เนี่ยผมซื้อสีเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นสี เอฟ ดี ห้าศูนย์ห้า นะครับ ตัวนี้จะเป็นสีไม้โอ๊กซึ่งจะมีความเข้มนะครับ ซึ่งสีตัวนี้เนี่ยผมคิดว่าจะมาทาบริเวณขอบนะครับ ขอบของตัวพื้นที่ของเรานะ ตรงขอบทั้งหมด แล้วก็บริเวณตรงนี้นะครับ ที่เป็นสามเหลี่ยมตรงนี้ด้วยนะครับ จะใช้เป็นสีไม้โอ๊กนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งตัวนี้ผมจะใช้เป็นสีไม้สักนะครับ ที่เหลือจากงานเก่าก็ เอฟ ดี ห้าศูนย์หนึ่ง โอเคครับ เดี๋ยวเรามาทากันเลยนะครับ
โดยขั้นแรกนะครับให้เราเนี่ยใช้ตัวน้ำยารองพื้น ทาไปก่อนหนึ่งเที่ยวครับ ทาให้เต็มพื้นที่เลย ข้อควรระวังก็คือ อย่าให้ตัวน้ำยารองพื้นที่เราทาเนี่ยมันเยอะเกินไปครับ เพราะมันจะเกิดเป็นฟอง และเวลาเราทาสีจริงเนี่ยมันก็จะเกิดเป็นรอยดำๆเล็กๆ เกิดขึ้นได้ครับ เมื่อเราทาน้ำยารองพื้นเสร็จแล้วหนึ่งรอบนะครับ เราก็ทิ้งไว้เลยนะครับ หนึ่งชั่วโมงถึงสองชั่วโมงครับ จากนั้นเราก็มาลงสีจริง ก็เป็นสีที่ผมได้เลือกไว้นะครับ บริเวณขอบเนี่ยผมจะใช้เป็นสีไม้โอ๊ก แล้วก็ตรงกลางเนี่ยผมก็จะใช้เป็นตัวสีไม้สักทั้งหมดเลย อันนี้ก็เป็นทาการทารอบแรกนะ ซึ่งรอบแรกเนี่ยต้องบอกว่าผมเนี่ยจะทาลำบากนิดนึงบริเวณตรงขอบนะครับ ที่เป็นรอยต่อระหว่างสีทั้งสองสีครับ เนี่ยพอทารอบแรกเสร็จก็จะได้ออกมาลักษณะแบบนี้ครับ พอมาถึงรอบที่สองเนี่ยผมก็ตัดสินใจครับใช้ตัวเทปกาวย่นแปะบริเวณขอบตรงนี้นะครับ เพราะว่าจะช่วยให้เราเนี่ยทาสีได้เนียนยิ่งขึ้น แล้วก็สะดวกง่ายยิ่งขึ้นครับ อันนี้ผมแนะนำเลยว่าถ้าใครจะทาสีแบบใช้เป็นสองสีขึ้นไปเนี่ย การติดด้วยเทปกาวย่นเนี่ยถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆนะครับ ยอมเพิ่มเสียราคาเสียเงินเพิ่มอีกไม่กี่สิบบาทนะครับ เราจะได้งานที่เรียบเนียนแล้วก็ทำงานได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้น อันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากแนะนำนะครับ นี่ครับจะเห็นว่าผมเนี่ยทาได้สะดวกมากเลย อันนี้ก็เป็นการทารอบที่สองก็จะเห็นว่าหลังจากเราทารอบที่สองเนี่ยนะครับพื้นผิวต่างๆนะครับ ของตัวไม้ไฟเบอร์ซีเมนต์เนี่ยก็ดูเรียบเนียนมากยิ่งขึ้นครับ ถัดมานะครับ ผมก็จะทาสีอีกสีหนึ่งก็คือสีของไม้โอ๊คครับที่เหลือเนี่ยผมก็จะใช้ตัวเทปกาวย่นอันเดิมนั่นแหละครับแต่ว่าเราก็จะสลับฝั่งออกไปเราจะไม่ใช้อันใหม่นะครับเพราะมันยังใช้งานได้อยู่ จะได้ไม่เปลืองด้วยนะครับ แค่ขยับออกไปอีกฝั่งหนึ่งที่เราทาสีไปแล้วแต่ต้องบอกว่ารอให้สีแห้งก่อนสักประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ ก่อนที่เราจะเอาเทปกาวย่นเนี่ยไปติด แล้วก็ตัวเทปกาวย่นเนี่ยข้อดีคือสีก็จะไม่ลอกนะครับเพราะว่าตัวกาวเขาเนี่ยไม่ได้แบบ เหนียวมากเกินไปครับ แล้วก็สีของเราเนี่ยก็ซึมลงไปในตัวไม้ไฟเบอร์ซีเมนต์แล้วด้วย นี่ครับจากนั้นเมื่อผมทาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ทิ้งไว้สักหนึ่งชั่วโมงจนสีต่างๆเนี่ยแห้งหมดแล้ว ผมก็ดึงตัวเทปกาวย่นทั้งหมดครับออกเลย แล้วก็ผมแนะนำว่าก่อนที่จะใช้งานเนี่ยควรทิ้งไว้สัก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ทิ้งไว้เลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถึงจะขึ้นไปเหยียบย่ำได้แต่ในความเป็นจริงเนี่ยผ่านไปสัก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเนี่ยสีเขาก็แห้งแล้วครับ เอาจริงก็คือแห้งแล้วนะครับแต่ผมแนะนำว่าเอาให้ชัวร์ก็คือทิ้งไว้สักหนึ่งวันนะครับแล้วค่อยไปเหยียบก็น่าจะได้นะครับ นี่นะครับหลังจากเสร็จแล้วก็จะได้ออกมาแบบนี้เลยสามารถที่จะขึ้นไปใช้งานได้แล้วครับตอนนี้ผ่านมาประมาณ หนึ่งวันแล้วนะครับที่ที่ผมปล่อยเขาแห้งสนิท ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นการมาทำสีของตัวพื้นที่ผมเนี่ยได้ปรับปรุงขึ้นมานะครับจากเศษของไม้ไฟเบอร์ซีเมนต์บอร์ดที่เหลือจากงานเก่าๆนะครับผมก็หวังว่าจะเป็นไอเดียแล้วก็เป็นประโยชน์นะครับแล้วก็เดี๋ยวในครั้งถัดไปเนี่ยผมจะมาสรุปนะครับค่าใช้จ่ายทั้งหมดในการทำระเบียง ของผมนะครับตั้งแต่ต้นจนจบเลยครับวัสดุทุกอย่างนะครับว่ามีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่บ้างเผื่อจะได้ไปเป็นแนวทางครับสำหรับในวันนี้ก็น่าจะจบไปแต่เพียงเท่านี้ นะครับผมสวัสดีนะครับ